คนขี้เกียจที่นี่คือเหมาะมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของบี่บีนะคะ คลิปนี้ก็คือจะเป็น vlog ที่พาทุกคนไปขายเสื้อผ้ามือสอง แล้วก็จะขออนุญาตไม่แต่งหน้า เพราะว่าหลังจากฉีดวัคซีนคือเราแพ้หนักมาก ก็คือแบบเป็นผื่น เยอะมาก ก็เลยคิดว่า อ่ะ เดี๋ยวจะพักหน้าก่อนนิดนึง เดี๋ยววันนี้จะขายเสื้อผ้าตัวเอง แล้วก็รองเท้าแล้วก็กระเป๋า ถ้ามีแรงแบกไปให้ร้านมือสองนะ คิดว่าจะขาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยของตู้ ถ้าตัดใจได้อ๋อแล้วก็จะบอกก่อนว่าเหตุผลที่เราตัดสินใจขายเสื้อผ้าออกไปให้เยอะ เพราะว่าบี่บีกำลังจะย้ายไปอยู่ที่คอนโด เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าอยากจะขายอะไรที่มันไม่ใช้ออกไปให้เยอะที่สุด เพื่อเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยอะไรที่ยังเหลืออะไรที่จำเป็นที่เราจะแบบเอาไปใช้จริงๆอ่ะทุกคนเออมันก็เป็นเหมือนกับการที่ทำให้เราได้ฟิลเตอร์ของที่จำเป็นกับชีวิตเราเรียกว่าอะไรอ่ะจะได้ไม่ต้องใช้พลังงานเยอะในการแบกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะขายได้เยอะแค่ไหนแล้วก็ได้เท่าไหร่นะคะลุย นี่ก็เป็นเสื้อผ้านะคะ เป็นราวที่อยู่หน้าห้องนอน ซึ่งก็คือจะแบบ หลากหลายมากทุกคน เดี๋ยวอันนี้ก็จะต้องมาเคลียร์เป็นหนึ่งในของที่ต้องขายนะคะ ส่วนที่สองก็คือเสื้อผ้าตรงทางเข้าห้อง อันนี้ก็จะมีทั้งแบบที่มาถ่ายงานแล้วก็ที่แบบเหมือนแขวนแยกไว้รอขายอะไรเงี้ย จุดที่สามก็คือใน walk in นะ ซึ่งก็ จะมีตรงนี้แล้วก็กางเกงข้างในแล้วก็ นี่เราก็มีในตู้เพิ่มเติมตรงนี้เป็นชุดแบบพวกไปงาน แล้วก็ชุดที่ใส่ไม่บ่อยเดี๋ยวจะมาดูว่า อะไรไม่ใช้เราจะขายทิ้งให้หมดเลย เกณฑ์ในการคัดเสื้อผ้าของเราวันนี้ก็คือจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อ หนึ่ง ก็คือใส่ไม่ได้แล้ว ก็คือเสื้อผ้ามาตะโกนว่าแกอ้วนไม่ฟิตกับสัดส่วนนะคะ สอง ก็คือไม่ใช่สไตล์ของเรานะปัจจุบันแล้ว สาม ก็คือใส่ไม่สบาย ซึ่งก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่หยิบมาใส่ สี่ ก็คือมันพังเสียหรือว่าอยู่ในสภาพที่สวมใส่ไม่ได้แล้วก็ไม่คิดจะซ่อมแล้วนะคะ ห้า ก็คือไม่ได้ใส่มาแล้วเกิน หก เดือนหรือปีหนึ่ง อันนี้ขึ้นอยู่กับชิ้นว่าชอบไม่ชอบแล้วก็โอกาสในการใส่ในอนาคตเดี๋ยวเราไปทำการแยกกันเลย ทิ้งตัวนี้นะคะคิดว่าจะไม่เก็บแล้วเพราะว่าไม่ใช่สไตล์อย่างแรง <laughs> คือมันไม่ใช่เมทัลลิกแล้วนะยุคนี้ก็คือไม่ใช่เราอันนี้ก็คือ bye bye ต่อมาเป็นอันนี้เป็นกางเกงของ Basic ที่บีชอบมากเพราะว่ามันแบบเหนือข้อเท้านิดนึงกำลังดีสำหรับความสูงเรานะ แต่ปัญหาตอนนี้คือน้องเป็นไซส์ S แล้วเราเนี่ยก็คือเลยจุด S มานานมากแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เอาไปขายนะคะ เพราะว่าใส่ไม่ได้แล้วแน่นอน bye bye ชาดา ต่อไปเป็นชุดเซตนะที่เรามีรูปอยู่แล้ว เดี๋ยวอันนี้จะไปโพสต์ขายค่ะ ตัวนี้ก็เล็กไปมากๆแล้ว คงขายเหมือนกัน ใส่ไม่ค่อยสบายแล้วค่ะ ทุกคนเราก็มีราวนี้ด้วยที่อยู่ในห้องเก็บของที่เป็นส่วนที่ขายไม่ได้จากการลงในเว็บนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปขายวันนี้เลยทีเดียว ฟิวตัวนี้ก็ไม่ใช่สไตล์นะ สีแบบบายบาย นี่เป็นตัวอย่างของเสื้อผ้าที่ไม่ใช่สไตล์แล้วนะ บายบาย ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่รักมาก แต่ว่าใส่ไม่ได้แล้วทุกคน ก็คือมันแน่นอกแน่นพุงไปหมดก็พับเก็บไปขายค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คืออยากสดใสเลยซื้อมา แต่พอใส่จริงก็รู้สึกว่าไม่ใช่สไตล์นะคะ บ๊ายบาย แล้วก็มาชักภาพหน้าปกคลิปกันหน่อย <laughs> ยากมากทุลักทุเลมากอยากให้มันดูแบบเยอะๆอะทุกคน แล้วก็ได้แล้วรูปนี้จ้าต่อกันที่เลือกกระเป๋าที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปขายด้วยเลยวันนี้ นี่คือกอง <laughs> ไม้แขวนเสื้อบางส่วนที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็บีบีแบ่งเสื้อผ้าเป็นไม่มีแบรนด์ก็คือเนี่ยในนี้คือกล่องใหญ่มากทุกคน แล้วก็ถุงผ้านี้ใหญ่พิเศษ ไม่มีแบรนด์ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแบรนด์ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เขาคิดราคา พวกแบรนด์มันจะได้ราคาไม่เหมือนกัน คือแบรนด์ก็คือจะเป็นพวกแบบ Zara หรืออะไรเงี้ย หรือว่าพวกแบบ Polo Ralph ราคามันจะดีกว่า ถ้าเป็นพวกแบบ Pomelo หรือว่า Shein ก็คือราคาก็คือจะเป็นเหมือนเสื้อผ้าไม่มีแบรนด์นะคะทุกคน เวลาก่อนซื้อก็ <laughs> ดูนิดนึง แล้วก็จะมีเสื้อผ้าที่แบบไม่ใส่เลย อันนี้พวกนี้คือใส่ไม่ได้ก็คือเอาไปขายด้วย แล้วก็มีรองเท้า Nike ที่ไม่ค่อยใช่สไตล์แล้วอะก็เลยจะขาย แล้วก็กระเป๋า อันนี้ของ Kate Spade ครั้งที่แล้วบีบีก็เอา Kate Spade ไปขายก็จะได้ราคาค่อนข้างโอเคเลย อันนี้ก็กระเป๋าอีกใบที่ก็ไม่ใช้แล้ว เสื้อผ้าที่เป็นเซ็ตก็จะแบบแยกไปขายอย่างนี้ เขาจะได้รู้ว่ามันจับคู่เซ็ตนะคะ จะบอกว่าเมื่อกี้ตอนพับเสื้อก็คือเหนื่อยมาก ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งหมดนะ แต่ก็เนี่ยตามที่เห็นข้างหลัง แล้วก็มีบางส่วนบีบีแยกเป็นของที่จะเอาไปให้คนอื่น เพราะว่าเอาไปขายอะมันก็ไม่ค่อยจะคุ้มใช่ไหม ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเก็บไว้ให้เพื่อนๆ หรือว่าคนที่มันดูหน้าตาแบบเออเหมาะกับเขาอะไรประมาณเนี้ย เสื้อผ้าก็หายไปประมาณนี้เลย อันนี้คือส่วนหนึ่งนะ เพราะว่าจะมีส่วนที่แบบเอามาจากในตู้พวกเนี้ย แล้วก็ในเกะอะไรอย่างงี้ด้วย ก็คือเอาออกไปหมดแล้วจ้า นี่คือที่แขวนหน้าประตูตรงที่เข้าห้องมานะ อันนี้ก็คือเคลียร์เรียบเอาไปรวมในตู้ใหญ่หมดแหละ แล้วก็บางส่วนก็เอาไปขายแล้ว สรุปได้กองนี้มาเพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่ารื้อไปรื้อมาไปเจอกล่องที่เก็บเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้ว เพิ่มทุกคนมันเยอะมาก เดี๋ยวจะเอากล่องนี้กองนี้นะคะ มาใส่ในกล่องนี้ ระหว่างทางทุกคนรถชนกันจ้า ก็คือขับคล่อมเลนคู่ชนกันไปเลย ทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่จอดรถของร้านมือสองที่เป็นร้านรับซื้อคนญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งบีบีก็มาที่นี่น่าจะรอบที่สี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาของลงไปกัน แล้วก็เหตุผลที่เอามาที่นี่ทำไมถึงไม่โพสต์ใน ไอ จี Story หรือว่าในเอ่อ INSTAGRAM Page ที่ขายมือสองตัวเอง เพราะว่ารอบนี้อ่ะเคลียร์ของแบบเร็วๆ ที่นี่มันจะได้ความดีตรงที่แบบเอามาไม่ต้องทำอะไร ก็คือถ้าเขารับซื้อก็ได้ไปเลย ถ้าเขาไม่รับซื้อก็แค่คืนเรามา ไม่ต้องถ่ายรูป ไม่ต้องทำพิธีรีตองอะไรทั้งนั้น ก็คือเหมือนเอาเสื้อผ้าให้เขาแล้วเขาก็จะตีราคาให้เราเลย มันก็จะเร็วดีสำหรับคนขี้เกียจที่นี่คือเหมาะมาก แต่ต้องทำใจว่าราคาที่เขาจะให้นะมันไม่ดีขนาดนั้น เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเสื้อผ้ากองโตที่เมื่อกี้เรารวมๆมาวันเนี้ยจะได้เท่าไหร่ แบกค่ะ <laughs> ลุย ก็เอาไปเข้าคิวสำหรับประเมินราคาเรียบร้อย เราก็มาสำรวจกันว่ารองเท้าในร้านเนี่ยขายได้ราคาประมาณเท่าไหร่ เผื่ออนาคตเราเอามาขายนะ เราก็คือเป็นแม่ค้าที่ตลกก็คือมาเจอกระเป๋าตัวเองที่รอบที่แล้วเอามาขายก็คือถูกวางขายแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้ แล้วก็ระหว่างรออีกสิ่งที่ชอบทำก็คือเรามาเดินดูเสื้อผ้าที่คนอื่นเอามาขาย เดี๋ยวเราไปลองกัน ก็อันนี้แนะนำให้ลองนะ อย่ามาโนว่าใส่แล้วสวย เพราะบางทีผ้าสวยแต่ว่า fitting บนเราแล้วมันไม่ work นะ บีบีก็ได้มาแค่หนึ่งตัวถ้วนค่ะ
ถ้าเป็นแบรนด์ทั่วไปอะครับส่วนใหญ่อะจะได้ตัวละห้าบาทนะครับ
ค่ะ
ก็เพราะว่าแบบเราจะไปขายต่อแบบ ถูกๆก็คือแบบขายแพงมากไม่ได้ อ่าพวกสภาพดีๆเลยรับรอเลนอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ถ้าแบบไม่ต้องการจริงๆเอามาขายได้เลยเราก็อาจจะให้ตัวแบบร้อยห้าสิบบาทร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองร้อยพวกนี้ตามสภาพเลยครับ
โอเค เราก็งง
อ๋องงงงอะไรเหรอครับเดี๋ยวผมบอกให้ไหม
ๆ ได้
ถ้ายีนที่ไม่มีป้ายส่วนใหญ่จะได้ตัวละห้าบาทเลยครับห้าบาทแบบคือแบบคือจะลดจริงๆอ่ะค่อยเอามาดีกว่าครับ
อืม ยีนใหม่ก็อาจจะได้แค่ห้าบาท
ใช่ครับแต่ว่าถ้าแบบมีแท็กติดหรืออะไรดีกว่านี้มันอาจจะได้ตัวละสี่สิบบาทห้าสิบบาทก็มีครับ
โอเค อ๋อ คือสามตะกร้าเนี้ยจะประมาณสองร้อยบาท
ใช่ครับสองร้อยบาท
แต่ว่าฝั่งนู้นก็คือจะได้ราคาดีหน่อย
ได้ดีขึ้นมาครับอาจจะได้เป็นตัวเลยเนี่ยครับลูกค้าลองดูรายการได้
โอเค โอเค เดี๋ยว BEBE จะมาสรุปให้นะคะว่าอะไรแนะนำให้เอามาขายท้ายคลิปค่ะ นี่ก็คือเสื้อผ้าที่บีบีขอคืนมา เพราะว่าเขาให้ราคาแบบถูกเหลือเกิน แล้วก็ตัวนี้น่าจะสภาพแบบเน่าเกิน เขาก็คือไม่รับซื้อนะ เออ แล้วก็รองเท้าที่เอาไปอีกคู่หนึ่งเขาก็ไม่รับซื้อเหมือนกัน เพราะว่ามันอาจจะเยินนะ สำหรับการไปขายเสื้อผ้ามือสองหรือว่าของมือสองที่ร้านญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวบีบีจะขอสรุปให้ฟัง ก็คือเมื่อกี้ได้ทำการไปจดโพยออกมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าไปขายมาทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน ครั้งแรกอะบีบีจะขายเป็นพวกแบบกล้องหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ว่าเราก็ไปนับแยกชิ้นมาจากบิลที่เขาให้มาอย่างเงี้ย เราจะรู้ว่าเฮ้ยชิ้นไหนเราขายได้ราคาเท่าไหร่นะ ก็คือครั้งที่หนึ่งถ้านับแค่เสื้อผ้ากระเป๋านะ เราขายไปได้ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ครั้งที่สองได้ สองพันสองร้อยห้าสิบสาม ซึ่งครั้งที่สองเนี่ยจะมีแต่เสื้อผ้ากับพวกแบบ เรียกว่าอะไรอะเครื่องแต่งกาย accessory ทั้งหมดเลย แล้วก็ครั้งที่สามก็คือครั้งที่ไปมาล่าสุดที่ถ่ายให้ดูใน vlog ก็คือขายได้ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท จะบอกว่าครั้งสุดท้ายได้น้อยสุดเพราะว่าเราเหมือนขายเสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์ออกไปในครั้งสองครั้งแรกอะค่อนข้างเยอะแล้ว ครั้งที่สามเนี่ยถึงเสื้อผ้าจะเยอะ แต่ว่าด้วยความที่เขาอะจะให้เสื้อผ้าที่ไม่มีแบรนด์อะราคาถูก เช่นบางตัวอาจจะเหลือห้าบาท ถ้าใครจะไปขายก็ทำใจนิดนึงนะทุกคนว่ามันจะไม่ได้ราคาแบบดีขนาดนั้น ก็เอาเป็นตัวที่เดินเข้าไปแล้วถ้าต้องทิ้งถังขยะก็ไม่เสียใจอะทุกคน หรือถ้าประเมินราคาเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวรับไม่ได้กับราคาที่เขาให้มาก็คือถามเขาได้เลย หลังจากนั้นก็คือขอชิ้นที่เราทำใจไม่ได้ว่ามันจะเหลือห้าบาทคืนมา อาจจะเอาไปบริจาคหรือว่าถ้ามันสภาพดีมากๆเนี่ย จริงๆส่งต่อให้คนรู้จักที่เขามีสไตล์หรือมีหุ่นที่ยังใส่เสื้อผ้าที่เราใส่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยก็ได้นะ บีบีว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีกว่า ก็ร้านนี้ถ้าจะเป็นพวกกล้องเลนส์อะไรเงี้ยก็ได้ราคาโอเคคือคือโอเคเลย แล้วก็กระเป๋าก็ก็ถ้าเป็นแบบแบรนด์เนมหน่อยก็จะได้ราคาแบบดีหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นกระเป๋าแบบเหมือนกับกระเป๋าแฟชั่นหรือกระเป๋าที่แบบซื้อใน Shopee หรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะเหลือแบบยี่สิบบาททุกคนก็คือแบบเตรียมใจร้องไห้ไว้ก่อนได้เลยประมาณนี้ ก็ทั้งหมดทั้งสามครั้งที่ไปขายมา มูลค่ารวมที่ได้มานะก็คือ หกพันหกร้อยสิบสาม บาท ถือว่าโอเคมากสำหรับเรา เพราะเรารู้สึกว่าเงินจำนวนเนี้ย ถ้าเราไม่แบบมาคุยมาค้นมาหาไปขายอะ่ะ มันก็อาจจะกลายเป็นแบบไม่ได้อะไรเลยไงทุกคน อันนี้ก็คือยังได้มาบ้างนะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครชอบดูจนจบมาถึงตอนนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังอยากหารายได้นะ ก็ลองไปขายกันดูนะคะ วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าๆจะเป็นแบบย้ายไปคอนโดละ ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรสนุกๆ เช่นแต่งห้องมาฝากเพื่อนๆนะ วันนี้ไปแล้วทุกคน take care บ๊ายบาย
Mm. Yeah, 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 yeah. Oh.